สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็นำพระนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นพระขุนแผนชินบัญชรนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับผมครับ อันนี้ออกที่นะครับวัดละหารใหญ่นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อสินนะครับวัดละหารใหญ่ เป็นพระพิมพ์ขุนแผนนะครับพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับรุ่นขุนแผนชินบัญชรเนื้อเกสรดอกไม้นะครับที่เอามาให้ชมนะครับด้านหลังจะเป็นสีขาวนะครับ นะฮะก็จะมีมวลสารนะครับอยู่ด้านหลังเยอะเลยนะครับทางวัดละหารใหญ่ท่านใส่มวลสารไว้นะครับนี่ นะฮะ ก็น่าจะมีผงตะไบนะครับมีพลอยเสกนะครับแล้วก็มีผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็มีเกศา หลวงพ่อด้วยนะครับ มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ปั๊มนะครับด้วยยันนะครับ ยันสายหลวงปู่ทิมนะครับผมอันนี้ของหลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่วัดละหารใหญ่นะครับ นะครับเนื้อสวยงามนะครับทำได้ละเอียดนะครับนะก็เป็นขุนแผนชินบัญชรพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับหลวงพ่อสินเนื้อเกสรวัดละหารใหญ่นะครับ ต่อโค้ดศาลาด้านนี้นะครับจะเป็นโค้ดศาลา นี่ นะครับเป็นโค้ดศาลาแบบนี้นะครับด้านหลังก็มีผงพุทธคุณมวลสารเกศานะครับ ต่างๆนะครับส่วนพิธีนะครับจัดขึ้นนะครับในปี 2560 นะครับ ปี 2560 ก็เป็นพิธีนะครับพิธีในพิธีเสาห้านะครับวาระที่ 1 เสกชนวนมวลสารนำฤกษ์นะครับพิธีเสาห้าวาระที่2นะครับพุทธาภิเษกณอุโบสถวัดละหารใหญ่นะครับโดยมีหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่นะครับเป็นผู้ดับเทียนชัยหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครจุดเทียนชัยนะครับหลวงพ่อทวนวัดโป่งยางนะครับนี่ร่วมปลุกเสกนะครับพระอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกก็มีหลวงปู่ทวนวัดโป่งยางหลวงพ่อนัดวัดอ่าวใหญ่หลวงพ่อเชยวัดละหารไร่นะครับหลวงพ่ออ่องวัดเขาวงกฏนะครับหลวงพ่อรัดวัดป่าหวายหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วนครปฐมนะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับก็หลวงพ่ออิฐกับ หลวงพ่อคำนวณก็สมุทรสงครามนะครับนะก็ เป็นลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับสองท่านนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพระทางฝั่งระยองชลบุรีนะครับ ก็เป็น ขุนแผนชินบัญชรหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่พิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ สวยงามนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ